สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาค่ะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ได้สร้างแรงกดดันให้กับผู้คนในสังคมนะคะ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน การงาน การอาชีพและอื่นๆ อีกมากมายค่ะทางสสส ค่ะ จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดโอกาสนักสื่อสารสุขภาวะ ถ่ายทอดความสุขนะคะ ผ่านโลกออนไลน์ ในการเล่าเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับผู้คนในสังคม สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ดอกเตอร์นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุนสสส ได้กล่าวว่า สสส ร่วมกับนิตยสารสารคดี และมูลนิธิเล็กประภัยวิริยพันธ์จัดกิจกรรมค่ายนักเล่าความสุข มุ่งขับเคลื่อนให้เกิดวิถีชีวิตสุขภาวะในยุคสื่อใหม่ ด้วยการสานพลังเยาวชนและประชาชนทั่วไป ทำหน้าที่เป็นผู้ใช้และผู้สร้างสรรค์สื่อ ซึ่งในครั้งนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง โดยมีแนวคิดวันแบ่งปันความสุข ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพ นักสื่อสารเพื่อสุขภาวะ ค่ายสารคดีและค่ายนักเล่าความสุข โดยมีนักเล่าความสุขร่วมสมัครกว่า หนึ่งพัน คนจากทั่วประเทศนะคะ คัดเลือกจนได้ ห้าสิบ ผลงาน นำมาเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ของนิตยสารสารคดี ถือเป็นการสร้างโอกาสให้คนได้เข้าถึง ทำให้มีประสบการณ์ อีกทั้งได้เรียนรู้เพื่อพัฒนาปัญญา และดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาวะ สำหรับแนวคิดวันแบ่งปันความสุข สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ได้สร้างความกดดันในชีวิตของผู้คนในสังคมเกิดความทุกข์ทั้งจากการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน อาชีพ ความสัมพันธ์ ความเครียด และความเจ็บไข้ สสส และภาคีเครือข่ายจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักสื่อสารสุขภาวะ ได้สร้างสรรค์และถ่ายทอดเรื่องราว เผยแพร่ต่อสาธารณะ เพื่อสร้างความตระหนักในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญา โดยจัดให้มีการอบรมเยาวชนนักสื่อสารสุขภาวะกับกองบรรณาธิการนิตยสารสารคดีได้เรียนรู้ทักษะการเล่าเรื่อง การเขียน และถ่ายภาพผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์เรื่องราวความสุข นำไปเผยแพร่สู่สังคมได้ ทั้งนี้ภายในงานกิจกรรมวันแบ่งปันความสุขได้รวบรวมและจัดแสดงผลงานจากค่ายนักเล่าความสุขรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ผ่านนิทรรศการผลงานในหัวข้อ สิ่งดีๆในชีวิตและในความเปลี่ยนแปลงมีเวทีเสวนาพิเศษของผู้ได้รับรางวัลค่ายนักเล่าความสุขปีหนึ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากทริปนักเล่าความสุขทั้งสามทีม ในทริปจิตอาสา ณชุมชนตำบลเกาะหมากจังหวัดพัทลุงทริปสัมผัสธรรมชาติณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิและทริปสัมผัสวิถีชุมชนณบ้านห้วยหินลาดในจังหวัดเชียงรายโดยเรื่องเล่าและภาพถ่ายจากทริปความสุขทั้งสามทริปนี้นะคะจะถูกนำเสนอและเผยแพร่ตีพิมพ์ในนิตยสารสารคดีต่อไปค่ะ